ฐานะคนเคยแข่งขันหาเสียงกันมา มีประชาสัมพันธ์อีก เจ้าหนึ่งครับ คุณป้อมครับ เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของคอกหมาครับ คุณป้อมเจ้าของคอกหมานำขนมจีนมาแจกรวม หนึ่งพัน กิโลครับพี่น้องครับ ปรบมือให้กำลังใจกับเจ้าของคอกหมาครับ ผมไม่รู้ว่าหมาพันธุ์อะไรครับ อัลเซเชียนโดเบอร์แมน พันธุ์อะไรก็ไม่ทราบครับ แต่ขออย่าให้เป็นพันธุ์ปชปครับ เพราะปชปกัดไม่เลือกหน้าครับไม่ว่าหน้าร้อนหน้าหนาว บางทีไม่มีคนอื่นยังกัดกันเองเลยครับพี่น้องครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแกนนำตัวแทนจากภาคกลางและปริมณฑล หลายคนบอกว่าเอ๊ะ พี่เจ๋งไปไหนไม่กล้าขึ้นเวทีหรือยังไงและทำไมไม่เคยมาขึ้นบนเวทีพี่เจ๋งขอสละสิทธิ์ไม่อยากขึ้นเวทีเพราะต้องการจะเดินทักทายกับพี่น้องในพื้นถนนมากกว่าปรบมือให้กับพี่เจ๋งนะครับ เพราะความจริงพี่เจ๋งจะต้องขึ้นมาในฐานะอยู่นนทบุรีปีนี้แกสละสิทธิ์ครับให้แกสองชั่วโมงแกก็ไม่พูดครับไม่รู้แกเป็นอะไรของแกครับ เอาละครับพี่น้องครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อาจจะพบกับ
เราเรียกร้องเพียงสองข้อต่อจากนี้
ช่วงเวลาของ แกนนำกรุงเทพและปริมณฑลได้สักสิบนาทีแล้วเราเตรียมตัวเคารพธงชาติพร้อมกันอีกสิบนาทีนะครับ ปรบมือต้อนรับแกนนำกรุงเทพและปริมณฑลที่นำโดยสสนายแพทย์เหวงโตจิราการและชาวคณะปรบมือให้กับแกนนำนนทบุรีที่ไม่กล้าพูดใหม่ครับแกเป็นคนกลัวใหม่ไปแล้วครับตอนนี้ครับ เจ๋งดอกจิกอ้าวโปรยยิ้มหน่อยแจกจูบหน่อย พี่น้องสงสัยเอ๊ะทำไมเจ๋งดอกจิกไม่ยอมขึ้นพูดปราศัย กลัวครับกลัวรอบสามครับ เอาไว้ทำพันครับพันนี้หายากครับ นะฮะ เอาละครับปรบมือต้อนรับดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับกับสสนายแพทย์เหวงโตจิราการ และแกนนำจากภาคกลาง อาจารย์หมอยังไง เดี๋ยวช่วงเคารพธงชาติได้นำเคารพธงชาติด้วยเลยนะครับ
ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา รายการที่สำคัญในวันนี้นะครับ ในฐานะที่เป็น ในฐานะที่เป็นแกนนำ ของนปชภาคกลางนะครับ กรุงเทพมหานครขอประทานโทษ กรุงเทพมหานครมีความภูมิใจในการที่จะสรุปการต่อสู้เมื่อวันที่ สิบ เมษายนปี ห้าสาม เป็นละครสั้นชุดหนึ่งครับเชิญเลยครับ
โอ้ เราอุตส่าห์มาเรียกร้อง ยุบสภา เราไม่คิดไม่ฝันเลยว่าไอ้พวกทรราช มันจะใช้ลูกปืนเราขนาดนี้แล้วมันประกาศไปทั่วโลกทั่วประเทศไทยปิดช่องนู้นปิดช่องนั้นนะว่าใช้ลูกยางที่ไหนได้มันใช้กระสุนจริงปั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 ง โธ่ ไม่น่าเชื่อ เข้ามา เอาเลย นกออกมาก่อน โธ่ดูสิ หน้าตาอเนจอนาถเหลือเกิน ผู้คนเหล่านี้มาแบบบริสุทธิ์ใจชาวไร่ชาวนาเขามาเรียกร้องประชาธิปไตยทำไมให้ลูกปืนเขากินขนาดนี้ไม่น่าเชื่อคนเหล่านี้ใจดำอำมหิตปากปราศัยน้ำใจเชือดคอทั้งนั้นเลย ทำไมทำกับประชาชนคนเสื้อแดงอย่างนี้เลือกสีเลือกข้าง ทำไมทำอย่างนี้ ต่อไปนี้ก็จะเป็นบทกวีอันยิ่งใหญ่ของคนเสื้อแดงโปรดฟังนะครับสดุดีวีรชนคนเสื้อแดง สู้สุดแรงสุดชีวิตจิตกล้าหาญ ไร้อาวุธสองมือเปล่าเข้าต้านทาน สู้อำนาจเผด็จการอมาตยา
สองมือเปล่าเข้าผลักดันโล่กระบอง เสียงปืนก้องหลั่งเลือดไม่เหือดกล้า สู้อำนาจเผด็จการอันชั่วช้า ที่เบียดเบียนบีทาประชาชน
ชีพสูญสิ้น เท่าฝังดิน สิ้นชีวิต แต่ดวงจิต วิญญาณบันดาลผล เราหัวใจนักสู้ทุกผู้คน ประชาชนเป็นเจ้าของอธิปไตย
หลับเถิดหนอวีรชนคนเสื้อแดง ไม่สิ้นแสงสุดสว่างทางยิ่งใหญ่ ทางแห่งสิทธิเสรีความเป็นไทย มุ่งประชาธิปไตยมหาชน
ถึงท่าน สูญชีพไป ไม่ตายเปล่า เป็นสิ่งเร้าแรงใจให้เป็นผล สร้างแรงสู้ต่อไปไม่จำนน วีรกรรมวีรชน คนเสื้อแดง ที่นี่มีคนตาย ที่นี่มีคนนี่มีคนที่นี่มีคนตาย ที่นี่มีคนตาย ที่นี่มีคนตาย
เราพบกัน เมื่อวันที่ฟ้ามืดมน เมื่อมวลชนถูกทำร้ายจนราวราน ต้องทุกทนหม่นหมองทั่วพื้นปัตตภี เราจึงมีหัวใจให้แก่กัน มิตรร่วมรบ เราจะครองแค้นกัน มุ่งหน้าฝ่า เอาชัยชั่วนิรันดร มิตรร่วมรบ เราจะครองแค้นกัน มุ่งหน้าฝ่า เอาชัยชั่วนิรันดร เรารักกัน คงมั่น ตราบฟ้า มืดมัว ร่วมก้าวตรงมุ่งหน้าไปคว้าชัยประจัน ยอมพร้อมพลีชีวีโค่นล้มอมาตยา ไม่นำพาเกิดชาติไหนขอตายด้วยกัน มิตรร่วมรบ เราจะครองแค้นกัน มุ่งหน้าฝ่า เอาชัยชั่วนิรันดร มิตรร่วมรบ เราจะครองแค้นกัน มุ่งหน้าฝ่า เอาชัยชั่วนิรันดร
ทีมนักแสดงนนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการและกรุงเทพมหานคร และนายแพทย์เหวงโตจิราการ
เรารักกันคงมันตราบฟ้ามืดมัว ร่วมก้าวตรงมุ่งหน้าไปคว้าชัยประจัน ยอมพร้อมพีชีวีโค่นล้มอมาตยา ไม่นำพาเกิดชาติไหนขอตายด้วยกัน มิตรร่วมรบ เราจะคล้องแขนกัน มุ่งหน้าฝ่าเอาชัยชั่วนิรันดร มิตรร่วมรบ เราจะคล้องแขนกัน มุ่งหน้าฝ่าเอาชัยชั่วนิรันดร มุ่งหน้าฝ่า เอาชัยชั่วนิรันดร ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นการ รวบรวม ความจริงของเมื่อ วันที่ สิบ เมษายน ห้าสาม นะครับ มากราบเรียนให้พี่น้อง ในลักษณะของการแสดง ทีนี้ก่อนที่รายการของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะ หมดเวลาลงเนี่ยผมอยากจะกราบสักสองสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งเนี่ยการรำลึก สามปี เมษาห้าสามในวันนี้อย่างน้อยมีเรื่องสำคัญสามประการ ประการที่หนึ่งก็คือว่า ประวัติศาสตร์ชัดเจนแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งประวัติศาสตร์ชัดเจนประวัติศาสตร์ชัดเจนก็คือ รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสั่งฆ่าประชาชนเมื่อปีห้าสามครับ นี่คือข้อที่หนึ่งครับ ไม่เพียงแต่ผมนะครับมีการฟ้องคดีไปเรียบร้อยแล้วนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองผมยืนยันครับว่าพี่น้องเสื้อแดงเรา ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายพี่น้องเสื้อแดงเราไม่ได้เผาบ้านเผาเมืองครับ สามปีนี้ต้องชัดเจนในเรื่องนี้ ข้อที่สามเนี่ยผมยืนยันนะครับเพราะว่ามีสวใจสกปรกคนหนึ่ง พยายามยัดเยียด ยัดเยียดความชั่วร้ายมาให้กับคนเสื้อแดงโดยไม่เป็นความจริง นั่นก็คือคนเสื้อแดง ไม่ได้ฆ่าร่มเกล้าทุวัฒธรรมครับคนเสื้อแดงไม่ได้ฆ่าร่มเกล้า ชัดเจนนะครับว่าในร่างกายร่มเกล้ามี เอ็ม หกสิบเจ็ด ชัดเจนนะครับว่าร่มเกล้าตายด้วยระเบิดขว้าง เอ็ม หกสิบเจ็ด เอ็ม หกสิบเจ็ด จะขว้างได้ผลในเวลาในระยะทางแค่ยี่สิบเมตร ดังนั้นคนที่รู้ว่าร่มเกล้าอยู่ตรงไหน คนที่รู้ว่าร่มเกล้าอยู่เวลาอะไร คนที่ร่มเกล้าว่าใครคือคนที่ชื่อร่มเกล้าพวกนั้นจะต้องมีแต่ทหารอย่างเดียวคนเสื้อแดงไม่รู้แม้แต่น้อยเพราะฉะนั้นคนฆ่าร่มเกล้าก็คือทหารบางคนที่เกลียดร่มเกล้าครับ ไม่ใช่คนเสื้อแดงเด็ดขาด กรุณาอย่ามายัดเยียด ข้อต่อมา ขออนุญาตที่จะตัดเข้าสู่การเคารพธงชาติก่อนนะครับ พี่น้องครับลุกขึ้นยืนเคารพธงชาติพร้อมกันครับ
ก็ เชิญพี่น้องเสื้อแดงทุกท่าน ร่วมกันเคารพธงชาติเลยนะครับ สกัดกั้นไว้หน่อยนะเดี๋ยวขอหาว่าอยู่ข้างเดียวกัน ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยจะรวยไม้ รักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่รา เอกราชจะไม่ให้ใครคงกี สละเลือดทุกชาติเป็นชาตินี้ เพื่อประเทศไทยทวีวิชัยชโย ใช่ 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 ประเทศไทยจงเจริญประชาชนจงเจริญ
การสร้างสรรค์ตนเอง การสร้างบ้านเมืองก็ตาม มิใช่ว่าสร้างในวันเดียว ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทนเสียสละ แต่สำคัญที่สุดคือความอดทน คือไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อในสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ดีงามนั้นทำมันน่าเบื่อ บางทีเหมือนว่าไม่ได้ผล ไม่ดัง คือดูมันครึ แต่ขอรับรองว่าการทำให้ดีไม่ครึต้องมีความอดทน เวลาข้างหน้าจะเห็นผลแน่นอนในความอดทนของตน พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก